ชื่อสะอาดจ้า เป็นโรคหัวใจค่ะ เป็นได้สามปี ตอนแรกนี่ไปอยู่ได้อยู่โรงพยาบาลได้เป็นเดือนนั่น เดี๋ยวถึงก็ก็อย่างชั่วขึ้นมาเขาก็ให้กลับ
อืม ครับ
กลับแล้วก็นัดสองเดือนไปครั้งหนึ่ง
แล้วอาการมันเป็นยังไงบ้างครับโรคหัวใจ
อาการที่เขาใส่นั่นเอาไว้เนี่ย ก็ใส่อะไรกัน <laughs> ที่ตุ้นหัวใจอ่ะ
อื
ไม่นั้นเวลาหายใจไม่ไม่สะดวกก็ว่าเครื่องนี้ไปช่วย
ม พอคุณป้าทานตัวนม GT&F ไปแล้วเนี่ย
มีกำลังดีขึ้นมากเลย ไม่เหนื่อยนะกวาดขยะนี่มันโกนกวาดขยะนี่ก็เหนื่อย พอทานตัวนมนี่ก็ไปกวาดขยะก็ไม่เหนื่อยทำอะไรล้างถ้วยล้างจานในบ้านทำได้รวดเดียวยาวไปเลยน้ำน้ำหนักขึ้นสี่กิโล
ขึ้นสี่กิโลเหรอครับ
จ้ะซึ่งมันแรกสี่สิบมันแรกสี่สิบนี่อย่างเป็นนี่สี่สิบสี่โลแล้ว
ครับ
ทำงานอะไรก็ไม่เหนื่อย
ครับ ถ้างั้นก็ขอบคุณมากครับคุณป้า
ค่ะ
ครับผม